รีวิวสุดยอดเครื่องมือทำเงินออนไลน์ Fintoch สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวเครื่องมือทำเงินออนไลน์ที่ผมใช้อยู่ซึ่งใช้มาแล้วนะครับประมาณสัก 53 วันแล้วนะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้นะครับหลักแสนภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับไม่ถึง 2 เดือนนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูผลลัพธ์กันก่อนอันนี้นะฮะก็เป็นผลลัพธ์เนาะที่ผมได้รับนะฮะจากการที่ใช้เครื่องมือเนี้ยในการทำเงินนะครับซึ่งก็รับมาแล้วนะครับประมาณแสนกว่าบาทนะสำหรับคนไหนที่อยากจะรู้นะครับว่าเครื่องมือตัวนี้ทำเงินยังไงทำเงินแบบไหนบอกเลยครับต้องดูคลิปนี้ให้จบแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันเดี๋ยวเราไปฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอการลงทุนใดๆมีความเสี่ยงสูงจึงอาจไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกคนผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนและลงทุนเท่าที่ตัวเองรับความเสี่ยงไหววิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผู้บรรยายไม่ใช่วิดีโอชี้นำการลงทุนสอนการลงทุนหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับเราก็มาเข้าเนื้อหากันเลยสำหรับเครื่องมือทำเงินออนไลน์ตัวนี้ที่ชื่อว่า Fintoch นะครับ Fintoch นะฮะก็เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกสร้างนะครับอยู่บนบล็อกเชนนะครับซึ่งก็ใช้ smart contract นะครับในการควบคุมนั่นเองนะฮะซึ่งพูดง่ายๆก็คือไม่มีตัวกลางหรือพูดง่ายๆว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับแต่ว่า มีบริษัทที่เขาชื่อว่า Fintoch เนี่ยเป็นคนที่เขาทำการตลาดเนาะเป็นผู้เขียนนะครับเขียนขึ้นมานั่นเองนะฮะในส่วนนี้ก็ ระบบเนี้ยนะครับมันถูก run อยู่บนบล็อกเชนนั่นหมายความว่านะฮะระบบเนี้ยไม่มีตัวกลางนะครับไอ้ที่เราเคยแบบโดนโกงมาเนี่ยนะฮะเราก็โดนโกงกันจากคนกลางเนาะแต่ตัวเนี้ยนะครับเขาตัดคนกลางออกไปเลยครับแล้วไป run อยู่บนบล็อกเชนแล้วก็ใช้ smart contract เนี่ยในการควบคุมนะครับซึ่งตรงนี้ปลอดภัยมากๆนะครับมีการแบบ audit นะครับ audit ตรวจสอบนะครับจาก CertiK ด้วยนะครับซึ่ง CertiK เนี่ยก็เป็นสถาบันการตรวจสอบบล็อกเชนนะครับที่ได้รับความน่าเชื่อถือระดับโลกนะครับซึ่งเขาก็ให้คะแนน Fintoch ไว้เนี่ยถึง 87% เลยนะฮะนั่นหมายความว่า Fintoch นะครับมีความปลอดภัยนะฮะก็สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะท่านสามารถขอข้อมูลมาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะ เล่าในเรื่องของวิธีการทำเงินดีกว่านะครับว่าทำยังไงวิธีการทำเงินนะครับกับ Fintoch ครับก็ง่ายๆเลยครับก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดท่านต้องการที่จะทำเงินกับ Fintoch ท่านจะต้องศึกษาข้อมูลนะครับ Fintoch เนี่ยให้เข้าใจก่อนนะครับหลังจากนั้นครับเราต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเราเองครับว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้ไหมถ้าเกิดเรารับความเสี่ยงได้ครับให้เราครับแบบนี้ฮะเริ่มต้นนะครับด้วยการฝากเงินครับกับ Fintoch ขั้นต่ำฮะ100เหรียญเข้ามานะฮะหลังจากนั้นครับเราก็มากดปล่อยกู้ตรงนี้นะครับเมื่อเรากดปล่อยกู้เนี่ยนะฮะ Fintoch ครับเขาจะเอาเงินของเราเนี่ยนะฮะไปปล่อยกู้ให้กับนักเทรดครับที่ต้องการเงินทุนนะครับนักเทรดเนี่ยเขาก็จะเอาเงินของเราไปเทรดนะครับแล้วเขาก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับ Fintoch เนี่ยวันละนะฮะ 2% Fintoch ครับเขาก็จะเอาเงิน 1% เนี่ยมาแบ่งจ่ายเป็นปันผลให้เราทุกๆวันครับส่วนตัวเรานะครับเมื่อเราปล่อยกู้เสร็จละเราไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะเรามีหน้าที่รอรับปันผลอย่างเดียวครับวันละ 1% ซึ่งสัญญาการปล่อยกู้แต่ละรอบเนี่ยนะครับเขาจะปล่อยกู้รอบละ7วันนะครับหากเราเมื่อมันครบสัญญาเนี่ยเราต้องการถอนเงินทุนที่เราปล่อยกู้กลับเนี่ยเราสามารถถอนได้เลยนะครับเราสามารถถอนได้เลยพร้อมกำไรด้วยนะฮะหรือว่าพร้อมปันผลที่เราได้รับด้วยนะฮะจึงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเครื่องมือทำเงินตัวนี้ สำหรับเครื่องมือทำเงินตัวนี้ซึ่งตรงนี้เราสามารถเช็คได้นะว่าเขาเนี่ยนะครับเอาเงินของเราเนี่ยไปปล่อยกู้จริงไหมนะครับนี่เลยเราสามารถมาเช็คได้ตรงนี้ฮะกดตรงไอ้สีเขียวๆเนี่ยเรากดเข้าไปเลยนะครับมันเป็นสัญญา Smart Contract เนาะนะครับซึ่งจะรันอยู่บน BSC Scan นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาเนาะ เนี่ยฮะ เขาจะบอกเราหมดเลยนะครับอันเนี้ยคือนะฮะกระเป๋าเรานะครับอันเนี้ยคือกระเป๋าคนที่เขากู้ครับเขากู้เงินเราไปครับ100เหรียญครับ เนี่ยฮะมันเป็นอะไรที่ตรวจสอบได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่แอบอ้างว่าเฮ้ยจะเอาเงินของเราไปทำไปเทรดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่สามารถตรวจสอบได้เลยแต่ตัวเนี้ยนะครับเราสามารถตรวจสอบได้นะฮะบน BSC Scan นะครับนั่นหมายความว่ามันเป็นอะไรที่ของจริงจริงๆนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้ทดลองปล่อยกู้นะครับปล่อยกู้แล้วก็ทดลองไปกู้ทดลองเอาไปเทรดนะครับซึ่งทุกอย่างครับมันคือของจริงฮะที่สามารถพิสูจน์ได้จริงๆนะฮะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ปล่อยกู้มาแล้วครับ53 วันนะครับซึ่งก็ได้รับปันผลนะครับทุกวันฮะ54ละนะฮะเนี่ยฮะเราซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับปันผลทุกวันครับวันละ 1% 1% 1% ของ100ก็คือ1ดอลลาร์นะฮะก็คือได้รับทุกวันเลยฮะเนี่ยนะฮะเป็นระยะเวลาต่อเนื่องมาแล้วครับ54 วันนะฮะก็ในส่วนนี้เนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดเราฝากเยอะนะครับเราก็ได้รับปันผลเยอะนะอย่างตัวผมเองเนี่ยฝากมาแค่100เหรียญนะครับก็ได้รับปันผลอยู่วันละ1เหรียญถ้าเกิดใครฝากวันละ1,000เหรียญนะครับคุณก็ได้รับปันผลอยู่วันละ10เหรียญหรือว่าประมาณทัก330 บาทเลยนะฮะหรือใครฝาก10,000เหรียญครับคุณก็ได้รับปันผลอยู่วันละ100เหรียญนะครับหรือว่าประมาณวันละ 3,000 กว่าบาทเลยนะฮะเดือนนึงก็เป็นแสนแล้วเนี่ยอันเนี้ยนะครับอยู่ที่ทุนของแต่ละคนเนาะแล้วก็อยู่ที่ว่าเฮ้ยเรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะครับก็เน้นนะฮะว่าเอาที่ตัวเองรับความเสี่ยงไหวนะครับ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเอาคุณได้แค่วันละเหรียญแล้วทำไมตรงเนี้ยนะฮะของผมทำไมถึงรับมาตั้ง 4,000 กว่าแล้วล่ะก็คืออย่างนี้ครับ Fintoch เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ช่องทางเดียวให้เราทำเงินนะฮะเขามี2ช่องทางช่องทางแรกก็คือให้เราเนี่ยฝากเงินเข้ามาครับแล้วก็ปล่อยกู้ตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับใครครับแล้วก็รอรับปันผลครับวันละนะฮะ 1% นะฮะทุกวันเลยนะฮะเราถ้าเกิดใครที่แบบเป็นนักลงทุนที่ไม่ชอบยุ่งกับใครเนี่ยคุณก็นะฮะใช้วิธีการทำเงินข้อแรกไปนั่นก็คือการฝากเงินเข้ามาแล้วก็ให้ Fintoch เอาไปปล่อยกู้แล้วเราก็รอรับปันผลอย่างเดียวครับวันละ 1% 1% 1% นะฮะก็ happy นะเดือนหนึ่งก็ได้ 30% แล้วนะถ้าเกิดคุณฝากมา10,000คุณก็ได้ 3,000นะฮะโอเคไหมฮะก็อีกหนึ่งช่องทางครับส่วนตัวผมเนี่ยคือผมทำช่องทางที่2ด้วยนั่นก็คือ Fintoch ครับเขาจะมีการทำ Affiliate ครับนะฮะหรือว่าการแจกลิงก์นั่นเองนะฮะก็คือ คนที่เข้ามาฝากเงินกับ Fintoch เนี่ยนะครับขั้นต่ำ100เหรียญเนี่ยคุณสามารถครับสร้างรายได้เพิ่มครับง่ายๆกับ Fintoch ครับด้วยการแจกลิงก์ออกไปครับนะฮะซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็แจกลิงก์ออกไปนะครับแล้วก็มีคนที่เขาเนี่ยนะฮะสนใจครับสมัครเข้ามานะครับผ่านลิงก์ของผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูฮะสมัครเข้ามาผ่านลิงก์ของผมนี่เลยฮะ5รหัสนะครับหรือว่า5คนนั่นเองซึ่งนะฮะ5คนเนี้ยเขาก็เรียนรู้นะครับวิธีการแชร์ลิงก์ออกไปนะครับเขาก็แชร์ลิงก์ออกไปเหมือนผมครับก็คือเขาก็ทำใครที่อยากมีรายได้เนาะเพิ่มเติมเขาก็จะแชร์ลิงก์กันแชร์ลิงก์ออกไปก็มีคนสมัครเข้ามาครับปัจจุบันฮะ มีคนสมัครมาภายใต้นะฮะ ชุมชนของผมเนี่ยก็คือ 1,412 รหัสแล้วนะครับซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ยนะฮะมีรายได้นะฮะมีรายได้จากค่าคอมมิชชั่นนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะฮะเราจะได้คนที่แชร์ลิงก์เนี่ยนะครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย Fintoch จะเป็นคนจ่ายให้เรานะฮะไม่ใช่ไปเอาเงินของคนที่ฝากมาจ่ายให้เราคือวันนี้เราแชร์ลิงก์ออกไปอ่ะมีคนสมัครเข้ามาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ตังค์นะครับเขาฝากเงินมาเราก็ไม่ได้ตังค์นะครับจนกว่าครับเขาจะ ได้ปันผลนะครับเราถึงจะได้นะครับซึ่งถ้าเกิดคนที่เขาสมัครมากับเราเนี่ยนะครับเขาได้ปันผลเนี่ย Fintoch ครับจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเรานะครับซึ่งไอ้คอมมิชชั่นที่เขาจ่ายเนี่ยเขาไม่ได้ไปหักปันผลของคนที่ฝากเงินไม่ได้ไปหักเงินฝากของคนที่ฝากเนี่ยมาจ่ายให้เรานะในส่วนเนี้ยนะครับ Fintoch เขาเอาไอ้ 1% ที่เหลือนะครับที่หลังจากแบ่งจ่ายให้กับคนที่ฝากเงินนะเอามาจ่ายให้กับเรานะครับดังนั้นนะตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ที่เอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าครับนะฮะไม่ได้มีการหักค่าหัวคิวใดๆนะครับตรงนี้เป็นการทำ Affiliate จริงๆนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับในส่วนนี้นะครับเมื่อวานเนี้ยรับมา296 ดอลลาร์หรือว่าสักประมาณ 9,000 นะครับก็ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็น1เหรียญที่ผมฝากเงินของผมเองนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับผมฝากเงินเข้ามาผมก็ได้รับของผมครับวันละ 1% นั่นก็คือ1เหรียญเนี่ยอันนี้เป็นสรุปนะครับรายรับของผมนะฮะเมื่อวานนี้อันนี้นะฮะก็เป็นเครื่องมือครับที่ผมเนี่ย ทำมาจริงๆนะครับทำมาจริงๆแล้วก็รับจริงๆแล้วผมก็ถอนไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็ถอนไปแล้วด้วยอันนี้นะฮะก็มารีวิวให้ดูก็สำหรับคนไหนนะฮะสำหรับคนไหนที่แบบเฮ้ยดูแล้วสนใจนะฮะอยากจะใช้เครื่องมือนี้ในการทำเงินก็ง่ายๆเลยครับทักมาหาผมนะฮะเดี๋ยวผมส่งข้อมูล เกี่ยวกับ Fintoch ให้คุณก็ลองศึกษาครับลองพิจารณาดูว่าเฮ้ย Fintoch มันใช่ไหมเรารับความเสี่ยงได้ไหมถ้าเกิดเรารับความเสี่ยงได้คุณก็ทักกลับมาขอลิงก์จากผมได้นะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้หรือทัก ขอลิงก์กับคนที่ส่งคลิปวิดีโอตัวเนี้ยให้กับคุณได้เลยนะฮะก็โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยมารีวิวสุดยอดเครื่องมือทำเงินครับที่มันสามารถทำเงินให้กับเราได้จริงๆนะครับก็นะฮะเดี๋ยวมีคำคมให้หน่อยนึงนะฮะก็ก่อนที่จะจบคือมี Fintoch ไว้ทำเงินเหมือนมีเครื่องผลิตเงินไว้ทำงานจริงๆครับซึ่งตรงนี้นะฮะก็เราสามารถตรวจสอบได้จริงๆนะครับ Fintoch เนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้จริงๆเพราะมัน run อยู่บนบล็อกเชนนะครับจริงๆไม่ใช่ run อยู่บนเว็บนะที่อยากจะปิดเมื่อไหร่ก็ปิดได้แต่นะครับสำหรับ Fintoch เนี่ยนะครับไม่มีใครที่จะสามารถเข้าไปปิดมันได้ละเพราะว่ามันถูก run ไว้บนบล็อกเชนนะครับเนี่ยฮะถ้าเกิดมันไม่ใช่ run อยู่บนบล็อกเชนเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าผ่านแอปอื่นได้นะฮะอย่างตรงเนี้ยนะครับผมก็เข้าผ่านTrust Wallet เนาะซึ่งเข้าผ่านแบบ DApp นั่นเองนะครับซึ่ง DApp เนี่ยมันก็ run อยู่บนบล็อกเชนนะฮะดังนั้นครับใครที่กำลังมองหาเครื่องมือที่คุณจะใช้ทำเงินแบบออนไลน์ครับบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้ลองเปิดใจศึกษาลองเปิดใจหาข้อมูลดูครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ตัวเองครับว่ารับความเสี่ยงได้ไหมนะครับกับสิ่งที่ กับ Fintoch นั่นเองนะฮะถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้คุณสามารถครับใช้ Fintoch ในการทำเงินให้คุณได้นะครับไม่ว่าจะเป็น หลักร้อยหลักนะฮะหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน Fintoch สามารถทำเงินให้คุณได้ครับโอเคไหมฮะก็สำหรับคนไหนสนใจสามารถ add ไลน์ทักไลน์เข้ามาได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปโอเคครับพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ